มาถึงช่วงเวลาการติดตามกิจกรรมรอบรั้ว พี อี เอ กับใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ
ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายประสิทธิ์สืบชนะ ประธานกรรมการตรวจสอบการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายยอดพจน์วงรักมิตร กรรมการตรวจสอบการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและคณะ เข้าตรวจเยี่ยม พี เอ อำเภอหาดใหญ่ โดยมีนายพงศักดิ์สิทธิพงศ์ ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต พี เอ เขตสามภาคใต้จังหวัดยะลา และว่าที่พันตรีไพบูลย์ว่องวีรยุทธ์ ผู้จัดการ พี อี เอ อำเภอหาดใหญ่ พร้อมผู้บริหารให้การต้อนรับและรายงานผลการดำเนินงาน เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พี อี เอ สมุทรสาครเข้าร่วมออกหน่วยโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ที่อบต.แหลมใหญ่อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม โดยออกบูธคลินิกไฟฟ้า ให้คำปรึกษา พร้อมให้บริการต่างๆ ด้านไฟฟ้าแก่ประชาชนที่มารับบริการเป็นจำนวนมาก